ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Astroneer อีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมผมแอบงงๆอยู่กันนะ เดี๋ยวครั้งที่แล้วเราคุยกันไว้ว่า ผมจะมีโครงการไปสร้าง ฐานของเราบนดาวกราซิโอ เนื่องจากผมประทับใจใน พายุหิมะข้างบนแล้วก็ ก็นั่นแหละก็มันสวยดีขาวๆนะ ก็การที่เราจะไปตั้งอาณานิคมบนนั้นได้นั้น เราจะต้องมี จรวดก่อนยังไงล่ะ ซึ่งผมไม่ได้หมายถึงจรวดลำนี้ เพราะนี่มันเล็กเกินไป เนื่องจากเราจะต้องขนของหลายๆอย่างขึ้นไป ผมจึงมีโครงการว่า ใน part นี้ เราจะมา craft จรวด ซึ่งเป็นเอ่อพัง ซึ่งเป็นจรวดระดับสองนะ มันจะทำให้เราสามารถขนของใหญ่ๆขึ้นไปข้างบนได้ยังไงล่ะ ซึ่งผมไม่ได้ทำการเอ่อปลดล็อกมาแล้วด้วยเรียบร้อย เราจะมาดูกันว่ามันใช้อะไรบ้างนะ อ้ออย่าลืมทำฐานจรวดด้วยล่ะ อ่าฐานจรวดคุณผู้ชมใช้เซรามิกหนึ่งและก็เรซินสองอะนะ เพราะว่าการมีฐานจรวดก็จะทำให้เราสามารถ ไป เอ่อจำได้ว่ามี มีเรซิน เอ่อแล้วเรามีเซรามิกไหม เราก็จะลงจอดที่เดิมได้ยังไงล่ะ ซึ่งผมรู้สึกว่ากล่องมันน่าจะใหญ่นะ ดังนั้นเราก็จะต้องมี เอ่อเซรามิก ไม่ใช่เซรามิก หมายถึงว่าเราจะต้องมีไอ้นี่เว้ย เป็นที่จอดยานนะนะ จะได้แบบว่า ลงจอดแล้วก็จำตำแหน่งตัวเองได้ ขั้นแรกก็ต้องเอา ดินทิ่มเข้าไปก่อนคุณผู้ชม ใส่เข้าไป เอ่อ แล้วก็เปิดเครื่องปึ๊บ เราไปดูใต้ดินมาเยอะ อ่า โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็ ไหน ดูหน่อยเซว่า อ๋อ มันไม่เต็ม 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 พอดีแบบว่า อ่า ชื้อ แล้วก็ คืน โอเค เคร เคร นี่ เคร หกอัน จัดไป แล้วเคก็จะเผาได้เซรามิก โอเค เราเคลียร์ไปหนึ่งส่วนแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็คือ จรวดซึ่งต้องใช้เครื่องปริ้นใหญ่เว้ย เอ่อ อันนี้ปะ ไม่ใช่ มีเดียม มีเดียม ผมเอา large printer ไปไว้ไหนวะ จำได้ว่าอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่หรอ เอ อยู่ไหนนะ แล้วรู้สึกว่าพลังงานจะหมดด้วย ขอยืมแบตก่อนได้ไหม ไม่ใช่ อ่า ตัวนี้ มา โอเค ใส่ตรงนี้แหละ แล้วก็ ต้องใช้คาร์บอน ซึ่งจำได้ว่ามีอยู่นะ คาร์บอน อ่า นี่มัน zinc นี่หว่า zinc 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 อ่า ไม่มี ช่างมันแล้วกัน โอเค ไป อ๋อ นี่คาร์บอน อ่า แล้วก็ อ๋อ คาร์บอนเต็มหลังเลย <laughs> แล้วบอกไม่มี คาร์บอนเต็มหลังเลย อ่า โอเค ผมจะไปใส่เครื่อง เครื่อง เครื่อง เครื่องอยู่ไหนวะ วางเองลืมเอง อ่า โอเค ต่อไปเป็น large printer จำได้ว่ามีอยู่นะ อยู่ไหนวะ อันนี้ medium ใช่ไหม ไปตั้งไว้ไหนวะ อ๋อ นู่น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  อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค shelter เหรอ ต้องใช้ซิลิโคนด้วย small นี่ ต้องใช้เซรามิกสองอัน แล้วก็ อลูมิเนียม อลลอย แล้วเราต้องมาดูว่า อุ้ยตกใจเงาตัวเอง อลูมิเนียมอลลอย อลูมิเนียมอลลอย ใช้ อลูมิเนียมกับ copper copper มีอยู่แล้วจำได้ copper copper มีอยู่ อ่า tungsten zinc iron นี่ copper อันนี้ไง copper แล้วก็ อลูมิเนียม อ่าเต็มเหรอ ฝากไว้ก่อนอันหนึ่ง โอเค อ่า แค่นี้เราก็ส สามารถผลิตอลูมิเนียมอลลอยได้แล้วนะ ชึบ เข้าไปเรียบร้อย อันนี้ปริ้นเสร็จยัง อ๋อ ผมลืมไปผมเอา เราต้องเอาดินไปเผาก่อนนี่หว่า ชึบ มานี่ แล้วก็เอาไป เผา เผาเลย ใช่แล้ว เผาเป็นเซรามิก แต่ดินมันก็ทำได้แค่เซรามิกก็เอามาเผาหมดเลยก็ได้นะ หมดยัง หมดแล้วเนาะ โอเค เผาเสร็จยังล่ะ อันนี้ควอส ควอสนี่รู้สึกว่าจะเอามาทำไอ้นี่ได้นะ เอ่อ เอามาทำอะไรนะ เบคอนไง เบคอนที่มันไม่ใช่อาหารน่ะ <laughs> เออ มันคนละเบคอนกัน Exo Request Platform Print โอเค ปริ้นเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวดูกันนะ ยังมีอะไรที่ แต่จริงๆทำ เอามาอันหนึ่งไหม อ่า แล้วก็ เบคอน ถ้าจำไม่ผิดก็จะใช้ตัวเป็น เป็นอะไรนะ อยู่ๆก็ลืมชื่ออีกแล้ว เบคอนใช้ควอตไม่ใช่เหรอ Small Printer Level Box Texture อ้าว อยู่ไหนเนี่ย เอ้า นี่ไงเบคอน ปริ้นมา ปริ้นมา จรวดฉันปริ้นถึงไหนแล้ว ฮะ อ๋อ เซรามิกสองอัน เซรามิก เซรามิก หนึ่ง สอง แล้วก็ อลูมิเนียมอลลอยอยู่ตรงนี้ ว้าว สีสวยจัง สีสวยนะเนี่ยดูดิ อ้าว เต็มเหรอ อ๋อ เรามีเบคอนอยู่อันหนึ่ง เอาถ่านออกมา เอานี่มาแล้วก็ปริ้นได้ละ โอเค medium shuttle อ่า เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราก็เข้าสู่โหมดเตรียมของอะนะ โอเค คุณผู้ชมผมก็ไปเอา อ่า ลิทไลท์ ลิทไลท์ใช่ไหม มาแล้วที่เอามาทำอลูมิเนียมอ่ะ เอามาแบบว่า เอ่อ พอสมควรเลยแหละ <laughs> ก็ ก็เกือบเต็มถังอะนะ ก็หมดเวิร์กตรงนั้นอะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา craft wind turbine กับอะไรนะ เราจะ อ๋อ เราจะต้องใช้เชื้อเพลิงไว้คุณผู้ชม เอ่อ เชื้อเพลิงเนี่ยต้องใช้แอมโมเนียมกับอลูมิเนียม เออ แล้วก็ wind turbine ใช้เซรามิกกับอลูมิเนียม ดังนั้นเดี๋ยวเราทำการ เอ่อ เผาตัวนี้ไปก่อน ผมอยากปลดล็อกไอ้นี่จังเลย มันจะเป็นตัวซื้อขายอะนะ น่าจะใช้ตัวนี้ปลดล็อกมั้ง นี่ไง Auto Extract เอ้ย ไม่ใช่ เอ เดี๋ยวเราขอดูก่อนนะ Shelter Solar อืม ไม่ใช่ Sensor ไม่ใช่ มันน่าจะอยู่โหมดจักรยานไหม อ่า หรือผมจำผิด อาจจะใช้แค่ medium print นะนะ ขอดูก่อน ปึ๊บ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  ไม่มี ไม่มีจำได้ว่ามันเป็น เป็นแบบ อ่า ลา นี่ไง trade platform เอามาเลย เพราะว่าในอนาคตเราจะได้ใช้แน่ๆ โอเค เดี๋ยวเรามา craft เป็น medium เอ่อ เอาเป็นไอ้นี่กันละกัน เป็น อ่า ตัว ไอ้ตัวนี้ก็ได้คุณผู้ชม เพราะว่ายังไงเดี๋ยว เจ้าตัวเชื้อเพลิงนี้เราจะต้องไปทำการเก็บมานะ ซึ่งมันอยู่บนภูเขา ตรงไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้อะ จำได้ว่าเจอตอนไปตอนตอนที่เราไปเปิดเกตเวย์นะ เราเจอตอนนั้น อ้าว เสร็จแล้วเหรอ ไวจัง โอเค แต่ว่ารู้สึกว่าจะได้อีกอันหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอดูกันนะ อันนี้ก็อยาก craft อยู่ อ่า craft ไปอีกอันหนึ่ง เอ่อ ถ้าอันไหนมันใส่หลังไปได้เราก็จะใส่หลังไปด้วย อ่า โอเค เสร็จแล้วสินะ ปึ๊บ มา แล้วก็ เอ่อ เป็นอะไรดี นี่ไง solid texture ใช้ เอ่อ อลูมิเนียมอยู่นี่ ผมจำได้ เพิ่งเผาไป แล้วก็ แล้วก็มีไอตัวนั้น ไอตัวนั้นผมเอาไปไว้ที่รถ มันเหลืออันสุดท้ายพอดีเลย ไปแล้วก็เอาไปให้คุ้มนะ จะได้แบบไม่ต้องตีไปตีมา ไม่ใช่ตัวนี้ เฮม เอ้า อะไรเนี่ย เออ โอเค เฮมาไทเราก็เอาไปเผาเลยแล้วกัน มันหลงอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง จะได้ได้เหล็กมาใช้นะ แล้วก็ อันนี้ก็ทำการปริ้นมา แล้วผมจะทำตัวนี้ไปด้วยคุณผู้ชมเป็น Medium Solar Panel รู้สึกว่าจะใช้ Copper อ่ะไม่ใช่ อันนี้สังกะสี สังกะสีเอามา Copper กับ อ่า Glass แล้วเราก็ต้องเอา Compound กับ Compound กับ Resin ไปด้วยนะ ไปเผื่อ เผื่อไปปริ้นเครื่องปริ้นที่นู่นไม่ใช่อะไรหรอก โอเค หลังๆนี้อาจจะต้องอยู่กราซิโอกันยาวหน่อยคุณผู้ชม ไม่ยาวหรอกจริงๆก็ไปแค่ไปสร้างสถานีวิจัยเอาไว้นู่นนี่นั่นนะนะ เพราะว่าที่นู่นรู้สึกว่าจะให้ทรัพยากรในการวิจัยค่อนข้างสูง เราก็จึงมาที่นี่และแถมมีแร่เหล็กต่างหาก ถูกดาวใช่ไหม โอเค อย่าถามผมว่าครั้งที่แล้วลงจอดที่ไหนเพราะผมจำไม่ได้ อืม ก็มาครั้งนี้เราก็จะปักเบคอนไว้ไง กันลืมไง ดีไหมเหลา ก็น่าจะดีอยู่นะ ถ้าเราโชคดีเราลงมาที่เดิมเราก็จะเจอ เราก็จะเจอของที่เราเคยวางเอาไว้ ซึ่งผมคิดว่าเราอาจจะไม่ได้โชคดีขนาดนั้น ผมคิดว่าน่าจะอันนี้ ไป ว้าว เจอไหม โอ้โห โอ้โห ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูก่อนนะ ขอดูชัยภูมิก่อนว่า มีอะไรที่เป็นอันตรายไหม คุณผู้ชม <laughs> มันคือที่เราหลุด ใช่ มันคือที่เราหลุดครั้งที่แล้วเว้ย ไม่เป็นไร มาแล้วเราก็สร้างอาณานิคมมาตรงนี้แหละ เสียงอะไรวะ ผมได้ยินเสียงอะไรกุกกักกุกกัก โอ้ ลืมไปว่าเราถ่ายนี่ไปหมดแล้วด้วย ผมต้องทำการกาง แต่ตอนนี้ก่อนอื่นเลยอยากได้ทางขึ้น ขอทางขึ้นก่อนนะ คือรู้สึกว่าอยากอยากอยู่ที่สูงอ่ะ มัน มันทำให้เราเห็นอะไรต่อมีอะไรอะนะ ถ้าเราอยู่แบบนี้มันก็จะไม่ค่อยเห็นอะไร โอเค เสียงอะไรวะ โอ้ โคตรเวิ้งว้าง แต่ว่าตรงนี้มันจะดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นที่ที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เดี๋ยวนะ ที่ที่แบบว่ามีแร่ คือเราเห็นแร่ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะมีแร่ต้องไปเคลียร์กับไอ้นั่นก่อนนะ เออ ระเบิดทิ้งไป โอเค เคลียร์ปลอดภัย กลางเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Exo Request อ่า แล้วก็ เดี๋ยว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  เอ้า แป๊บหนึ่ง ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ว่าเอายานนี้มาวางตรงนี้ได้เหรอ ไม่นะ ไม่นะ ใช่สิ มันคือที่จอดยานถูกแล้ว แต่ว่าทำไมมัน เอ๊ะ เมื่อกี้มันขึ้นรูปอะไร เปล่าเลย หลอนไปเอง ไม่เป็นไร เอาอันนี้มาก่อน เอ่อ ฐานมา แกรซิโอหนาวมาก บอกเลยนะงานนี้ เนี่ยผมได้ยินเสียงอะไรกุกกักกุกกัก ล็อกไว้ ล็อก ล็อก แล้วก็เอาแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ ใส่ ใส่ไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ อ่า ตัวนี้ไว้นี่ จริงๆ แบตเตอรี่สองก้อนน่าจะดีนะ แต่ว่าของไม่พอ อ้าว small printer โอเค มันอย่างนี้ได้ อ่ะ สิ่งที่จำเป็นต่อไปคืออะไร คือ medium printer ใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องกลับฐานไปดูแล้วล่ะว่า ไอ้ Exo Request Platform เนี่ย มันคืออะไร แต่วางเบคอนไว้ก่อนหนึ่งชิ้นถ้วน คิดว่าถ้าเราโชคดีเราก็จะเห็นมัน ก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปวิ่งสำรวจหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆก็มาแล้วขอให้เฮมาไทหน่อยก็ยังดีเว้ย ก่อนกลับดาวเรานะ เออ เออ เอาไป คราฟได้หลายอย่าง โอ้โห เต็มหลัง เต็มหลังบอกเลยงานนี้ โอ้โอ้ล้นละล้นละ โอเค พอ พอก่อน พอก่อน เดี๋ยวฉันเอาของมาเติมนะ แต่เดี๋ยวฉันมานะแป๊บหนึ่ง แต่ว่าดาวดวงนี้ไม่ค่อยมีไอ้นี่เว้ย เขาเรียกอะไร ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยจะมีแสงอาทิตย์ ใช่ ผมหวังว่าเบคอนผมจะทำงาน โอ้ โอเค ผมก็วางใจนะ ถ้ามันวางทำงานแบบนี้ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ซิลว่า โอเค ไปเลย ไปซิลว่ากลับ กลับ เราต้องมีอะไรผิดพลาด อุ้ย อ๋อ อันนี้มันพัง ต้องมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคแล้วล่ะ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับ เอ่อ ตัว ที่จอดยานผมอาจจะรีเสิร์ชมา ผิดตัวนะ ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเดี๋ยว ระหว่างนี้ก็ต้องไปหาไอ้นั่นมาทำ เชื้อเพลิงใหม่อยู่ดีด้วย แล้วก็เอาเฮมาไทต์เก็บไว้ได้อยู่ ตอนนี้คือกำลังดูว่าจะต้องจอดตรงไหน แล้วจิ้มผิดก็อาจจะชีวิตเปลี่ยนได้เหมือนกันนะ อู้อู้แหลกนิดหน่อย โอเค เราต้องคราฟสถานีวิจัยที่นี่เว้ย แล้วขนไปง่ายกว่า คราฟสถานีวิจัยไว้ที่นี่หนึ่ง ไม่ ไม่ใช่ไว้ที่นี่ คราฟสถานีวิจัยแล้วขนไปที่นู่น เออ สถานีวิจัยฉัน รู้สึกว่าจะใช้หลายปรินเตอร์นะ Chemical Lab อืม Research Chamber Compound สองอัน อันนี้ก็เผาไปเลย โอเค ไปปริ้นเป็น ฐานจอดนะ อ่ะ โอเค แล้วก็ไปเอา compound คืนด้วย อย่าลืม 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 compound โอเค แล้วก็มีดินว่างไหม เอาไปปั่นหน่อย อยากได้ compound เพิ่ม compound เอ้ย compound เอ้า อ้าวอ๋อ ผมมีสองอันเหรอเนี่ย เดี๋ยวฉัน โอเค เกือบเต็มเหมือนกันนะ เมื่อกี้ได้มา ก็เดี๋ยวเราใส่เข้าไป ชึบ แล้วก็ขอ compound หน่อยจ้า compound compound คอสแกไฟแอม ปั่นไปเลย อันนี้ก็รอมันปริ้น เดี๋ยวปริ้นเสร็จก็จะได้ไปกันสักทีนะ เออ ดันสั่งของผิดมาจนได้ ไม่อ่านให้ดี เห็นไหม เห็นเป็นรูปจรวดก็จิ้มเลยไง อย่าเอาไปเอาเป็นตัวอย่างนะคุณผู้ชม มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะกับการทำแบบนี้ เสร็จยังจ๊ะ โอเค โอเค อันนี้ไปใส่ ยานก่อน ยานระดับกลางของเรา โอเค แล้วก็ตอนนี้ อ้าว ลืมใส่ โอ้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  ใส่ โอเค Compound แล้ว เรซินอีกสักนิดหน่อย ติดไม้ติดมือไปนะ อ่า ไปไป ชึบ ชึบ น่าจะพอ อีกสักอัน โจ๊ะ เรียบร้อย ไปกันดีกว่าคุณผู้ชม เชื้อเพลิงก็มีแล้ว ถึงเวลาออกเดินทางอีกรอบหนึ่ง To another planet กราซิโอ ฉันชอบนายมาก นายเป็นดาวที่เรียบ เรียบดีนะ เออ ขอดูก่อน กราซิโอ นู้นป่ะ จริงๆมันก็เป็นดาวที่อยู่ไกลเหมือนกันนะ เกือบสุดขอบอ่ะ <laughs> มันเลยหนาวมั้ง เพราะมันอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ไง โอเค มาถึงละ เดี๋ยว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  โอ้ นี่ไง เราทำ beacon ไว้คุณผู้ชมไม่ต้องห่วง ตอนนี้ฉัน landing ไม่ผิดแน่นอน โอเค แล้วเราก็ลงซะ เสร็จแล้วก็ฉันขอ landing หน่อย แต่ก็ยังยังไม่มีโอกาสที่จะทำไอ้นี่เลยนะ shelter เออ ซึ่ง shelter ใช้อะไรบ้างก็ไม่รู้ โอ้ มันเริ่มเลย อ่า expand ไป อ่า เรียบร้อย ต่อไป โอ้โอ้ล่วงล่วงล่วง ดีไม่ตาย เอา โอเค อย่านะ เดี๋ยวจะไม่มีที่ยืนกันในสังคมนะ เอาหยิบผิดหยิบถูกเว้ย โอเคมา โอเคมา วางตรงนี้ก่อนก็ได้มา โอเค โอ้ เกือบแล้ว อ่า เรียบร้อย อันนี้มีอะไร อันนี้ให้มาทายไม่เอา Small printer มีแล้วใช่ไหม แล้วก็เอา medium printer มาหนึ่งอันคุณผู้ชม เช็ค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  อ๋อ อันนี้ก็วาง chamber ได้แล้วสิ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขาวจนผมหา cursor ไม่เจอ อันนี้วางไว้นี่ได้ แล้วก็ เอ่อ ฉันมี นี่ไง ใส่เข้าไปเลย โชว์เรียบร้อย อืม ต้อง print ต้อง print platform medium shader auto arm อ่ะ เอาตัวนี้แล้วกันเนาะ จะได้วาง beacon ข้างๆได้ด้วย และอันนี้ก็คือใช้ไงกันไม่รู้เนี่ย อาจจะต้องไปรวมร่างอะไรสักอย่างหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนปิด part เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมไปหาตัวอย่างการทดลองแถวๆนี้มา มันน่าจะมีมั่งนะ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากแถวนี้ จะมาใส่ใน chamber ไง เราจะได้รู้ว่า มันคุ้มค่ากับการลงหลักปักฐานที่นี่ไหม เชิบ อ่า เดี๋ยวเสียบ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ เห็นแล้วมันก็อดใจไม่ได้ ลูกศรมัน ไม่อยากให้มันจิ้มลูกศรเข้าหากัน อ่ะ ล็อก แล้วก็ beacon นาย อยู่นี่ เดี๋ยวฉันดูก่อน โอเค ฉันมี อู้อู้อู้ เดี๋ยวไปเอาออกซิเจนกันนะ ชึบ เดี๋ยวเราต้อง craft oxygen filter แล้วก็วิ่งไปเลยเว้ยคุณผู้ชม อ่า ครับ เรียบร้อย craft oxygen filter อีกสักหนึ่งอัน ติดหลังไว้ เราจะไปทางไหนก่อนดี ปึ๊บ ไม่คือ อันนี้คือเข้ามา save เข้ามา save โอเค โอเค วิ่งไปดูดีกว่า ว่ามีอะไรให้ นั่นนั่นนั่นพูดถึงก็มาเลยคุณผู้ชมนี่เห็นไหม สีเอาหา cursor ไม่เจอเว้ย โอเค อ่า สีขาว น่าจะให้เยอะหนา อ่า ไป หุยเล่หุยแหม ชิ้นมันใหญ่สะใจดีเกิน เชบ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  แล้วเราก็ใส่ใน chamber ไปเลย ผมขอดูก่อนนะ ให้ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย ก็ถือว่าคุ้มอยู่ อ่า วิจัยต่อไปเลยลูก โอเค คุณผู้ชม ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ เอ่อ Astroneer part นี้เราก็เริ่มที่จะมาตั้งศูนย์วิจัยของเราบนดาวกราซิโอที่นี่แล้วนะ เนื่องจากผมเกิดประทับใจในความหนาวเย็นแล้วก็ความสวยงามแปลกตาของมันจนแบบว่าหา cursor ไม่เจอเลย ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับ Astroneer part นี้ก็ต้องไปแล้วนะ ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย